สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ จะมาทำแกงส้มปักษ์ใต้ค่ะ ใส่มะละกอสูตรทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบแล้วก็มีปลาสีขนค่ะ2ตัวใหญ่นะคะ สดๆเลยค่ะขอดเกล็ด เอาไส้เอาเหงือกออกให้เรียบร้อยนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นพอคำนะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่ค่ะ แล้วก็มะละกอจากต้นเลยนะคะ สดๆเลยค่ะ ลูกไม่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ส่วนพริกแกงเราจะมาตำเองนะคะ มีพริกแห้งแช่น้ำค่ะ กระเทียมนะคะ หอมแดง มีกะปิแกงค่ะ เคยปลา น้ำตาลทราย ขมิ้นสดค่ะ มะขามเปียก มีเกลือค่ะ มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ แกงส้มปักษ์ใต้ค่ะ แบบง่ายๆ เราจะมาตำพริกแกงส้มก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็พริกแห้งแช่น้ำค่ะ พริกแห้งพริกสดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ เผ็ดมากเผ็ด ตำพริกให้แหลกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมหอมแดงขมิ้นลงไปค่ะ ก็กระเทียมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขมิ้นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ 3แง่งเล็กนะคะ เรามีเท่านี้ค่ะ แล้วก็ตำส่วนผสมค่ะให้ละเอียด หอมแดงเราใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะกระเด็นใส่นะคะ เดี๋ยวกระเด็นมาเป็นน้ำค่ะ เดี๋ยวจะกระเด็นใส่ตาค่ะ ค่ะ เราจะใส่กะปิแกงค่ะ ลงไป พริกแกงใต้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆ อร่อยด้วยนะคะ เราตำเองหอมค่ะ แล้วก็ได้รสชาติด้วยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่นะคะ ใส่เองได้เลยค่ะ เราจะตำให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวจะไปแกงส้มกัน ค่ะมะละกอค่ะเราล้างให้สะอาดนะคะเพราะยางนะคะยางเยอะมากเลยค่ะเราจะมาหั่นค่ะ ค่ะเราจะมาทำแกงส้มกันนะคะตั้งหม้อค่ะใส่น้ำเราจะใส่มะขามเปียกนะคะลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะเราจะมาละลายนะคะเอากากทิ้งค่ะ ค่ะแล้วก็มะละกอนะเราใส่ลงไปเลยค่ะมะละกอนี้แข็งนะสุกยากค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะส่วนเคยปลานะคะเราจะมาทำการละลายเลยค่ะ ไม่มีเคยปลาไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้ามีก็เอาใส่ด้วยนะเราละลายเคยปลาเสร็จแล้วนะคะ มีส่วนของมะละกอค่ะเราจะใส่พริกแกงส้มใต้ค่ะลงไปเลย ก็แล้วแต่ปริมาณนะคะปลามากปลาน้อยค่ะใส่เครื่องแกงนะคะลงไป อันนี้เหลือเก็บไว้ได้นะคะใส่ตู้เย็นค่ะห้ามทิ้งค่ะ หอมค่ะแกงส้มใต้ เดี๋ยวเราให้เดือดอีกทีนึงค่ะเราจะมาใส่เนื้อปลากันค่ะ เดือดแล้วนะคะเราจะใส่เนื้อปลาสีขนนะคะลงไปเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะไข่เจียวร้อนๆหรือปลาเค็มค่ะเยี่ยมเลย เราทำ2ตัวนะคะพอดีหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้เดือดอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เดือดแล้วค่ะแกงส้ม หอมมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะขอชิมรสชาติค่ะ ค่อยๆคนนะคะเดี๋ยวปลาจะเละค่ะนี่ค่ะหัวปลาอร่อย ขอชิมรสชาติหน่อยนะคะ อร่อยแล้วค่ะ จะขอตักใส่ถ้วยนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลย ปลาสีขนอร่อยนะคะทำแกงส้ม มะละกอก็สุกแล้วค่ะ ค่ะแกงส้มมะละกอสูตรปักษ์ใต้เราเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มีปลาเค็มด้วยไข่เจียวร้อนๆนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ